นี่เสาวรสสดๆนะคะ
เช้าเห็นบ่นเลยเยอะเลย
ใส่พริกใส่น้ำตาลใส่น้ำปลา yaynoi จะชิมนะคะเดี๋ยวนะ
ชิมก่อนนะ
แซ่บไหม แซ่บจี๊ด ทำหน้าแซ่บๆ
อร่อยอร่อย
น้ำลายแตก สิ สุดยอดเดี๋ยวไม่เห็นไม่เห็นอ่ะ
อร่อยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ อร่อยค่ะใครอยากกินเสาวรสมาเก็บเอาเลยค่ะ
ก็ subscribe ด้วย
ใต้ต้นเยอะเลยค่ะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
นี่ไปกินกันเลย ไหน
อร่อยค่ะ
โอ้ยตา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 ย เฮ้ยสุดยอด
แบบนี้นะกินเยอะ เมื่อวานกินไม่ได้เลยไม่ได้ปรุง
ลูกเสาวรสหรือ แฟชชั่นฟูด ใช่ไหมวะ <laughs> ใช่ไหม น้ำเสาวรสสดๆนะคะนี่ลูกสดๆเลยเก็บมาจากต้นข้างบ้านของเราเอง yaynoi ก็เอามาทำเป็นน้ำติ้ง นี่เรามาคั้น ไม่ใช่ เรามาปอกเอาแต่น้ำนะคะใส่เหยือกไว้ เดี๋ยวเราจะ
เรามากินแบบเราสบาย
แต่ ง เสาวรสกินกันเทลงไป เพื่อความสะใจ เราขี้เกียจปอกเราก็จะ ใส่ไว้ในนี้ โอเค นี่นะคะ น้ำ เสาวรส 100% ไม่ผสมอะไรเลยตอนนี้ เสาวรสเพียวๆล้วนๆ ถ้ากินตอนนี้ก็ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันนะคะ ปรุงรสแซ่บของเสาวรสสดๆนะคะ
สุดๆจ้า ถ้วยเล็กไปไหมคะ
นี่ yaynoi นี่ติ๊ง
ถ้วยเล็กไปไหม
ไม่เล็กค่ะ
ฮะ
เราจะใส่น้ำปลาตะเปาฮื้อ น้ำปลาสุดแซ่บของเรานี่
เราลองแล้วเป่าคือ
ไป
2 ช้อน
โอ้
ช้อนกับหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะชิมไงเดี๋ยวเราค่อยชิม เราใส่น้ำปลานะคะลงไปใส่ พริกป่นที่เราคั่วเองนี่พริกป่นแท้ 100% ไม่ผสม พริกล้วนๆแซ่บ
เยอะไหม
นั่นแหละแซ่บ พริกป่นแซ่บ
เดี๋ยวพริกมากเผ็ดมากกินไม่ได้
ๆยังไม่ได้กินเลย <laughs> ซีดใส่น้ำตาลนะคะเพราะว่าอันนี้มันเปรี้ยวมากเราต้องใส่น้ำตาลลงไป
น้ำตาล
ตัดเปรี้ยวนะคะโอเค
พอก่อน
คน ดูดีไฮโซ
น้ำลายแตก
สูตรลาวๆนะคะเราไม่ทำน้ำเสาวรสวันนี้เราเปลี่ยนแนว กินเสาวรสสด
ยังไม่ได้เก็บยังมีอีก
นี่เสาวรสสดๆนะคะ
เมื่อเช้าเห็นหล่นนะเยอะเลย
ใส่พริกใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาอย่างน้อยจะชิมนะคะเดี๋ยวนะ
ชิมก่อนนะ
แซ่บไหม แซ่บจี๊ด
อืม
ทำหน้าแซ่บๆ
อร่อยอร่อย
น้ำลายแตก
อืม อืม
สุดยอดไม่เห็นไม่เห็นอ่ะ
อร่อยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะอร่อยค่ะใครอยากกินเสาวรสมาเก็บอะไรค่ะ
ก็ subscribe ด้วย
ใต้ต้นเยอะเลยค่ะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
นี่ไปกินกันเลย
ไป
ไหน
อร่อย
โอ้ยตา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 ย เฮ้ยสุดยอด
แบบนี้น่ากินเยอะ เมื่อวานกินไม่ได้เลยไม่ได้ปรุง